อื่นไปเอาเข้มไปเอาจานมาให้แน่เข้มตักเขามาให้แน่เข้มเอาน้ำมาให้แน่ หว่านเสร็จก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จก็ถมถมเสร็จก็รดน้ำรดน้ำเสร็จก็รอให้มันโตนะ <laughs> มองไกลๆนึกว่าผีมาเนี่ยใส่ชุดดำ
อะไรเป็นแม่มดไง อธิบายเลยพี่ทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้พี่หญิงกำลังขุดหลุมเพื่อจะหว่านบักทั่วดินเด้อ
เพื่อดินเด้อ เพื่อดินเด้อนี่เพื่อดินพันอะไรอ่ะ
พันอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆร้อนมาก หว่านเสร็จก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จก็ถมถมเสร็จก็รดน้ำรดน้ำเสร็จก็รอให้มันโตนะคะ
ใครจะรดน้ำเนี่ย ฮะ
มันก็โหลดน้ำเนี่ย
ฝนตกรดน้ำ
รดน้ำมันยังแน่นเมื่อดีอันนี้
ไอ้ฝนตกมาใส่เลยต้องรด
ใช่เอาเอาขึ้น
เห็นหญ้าไหม
เห็นอยู่
กินเครื่องดื่มชูกำลังเยอะแล้วนี่
เห็นไหมเนี่ย
ดินสูงน้องทิ้งไว้แล้วนี่
เยี่ยม มาถมเดียม
นี่ได้ก็เอื้อนดูอ่ะ
เยี่ยม
นี่คือปุ๋ยนะคะ
เออ
ปุ๋ยเม็ดเล็กๆเนี่ย
หัวใจ
เนี่ย เม็ดเล็กแค่นี้นะ
เฮ้ยแม่เห็นเม็ดมานี่ได้ชิม เห็นเม็ด
ไอเดียมาถมแล้ว
เนี่ย
เห็นปุ๋ยกับเงินทั่วลิสง
เล็กมาก ยังบ่ว่านแล้วเด้อว่านแล้วอ่านว่าน
ก็มาขั้นล่าวางถัง
ละ
เปลี่ยนผู้ใหม่ เอาไปไว้มันให้
กำลังขุดหลุม
อันนี้แบบใช้พลังงานเยอะสุดแล้ว นี่คือบักจุก
ไอเดียม มาช่วยกัน
มีคน มีคนอู้หนึ่งอัตรา
ผมกำลังจะไปอู้เหมือนกันนะ
ไปถ่ายมันที่มันทำอะไรอยู่
ร้อนมาก
ไปถ่ายที่มันนอนอยู่เตีย อยาก
นี่คนที่ไม่ทำงาน ไปช่วยกันทำงานเร็วๆช่วยกันทำงาน
อะไร อะไรหรอ
เร็ว
อ๋อ
เร็วเร็วเออ
อืม
ไปเร็วเร็ว เร็ว นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อืม
เร็วเร็ว
ไปทำ
เขาทำแล้วเขาหว่านจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ผู้หญิงไง
ผู้หญิงก็ขุดอยู่นั่นหญ้าก็หว่านปุ๋ยแล้วก็จะหว่านบักถั่วดินอีกแล้วดีมล่ะทำอะไร
ขี่รถ
โอ้ยแค่ขี่รถ
กับ ถม
แค่นั้นเองสองอย่างเอง
ก็ใช่
ไปเร็วๆ
เออ ดี
เออหนึ่งนาทีนะเสร็จแล้วไปอาบน้ำด้วยพี่ดีมบอกว่าหนึ่งนาที
ที่ร้อน
ครับ
เล็กก็เหนื่อยมากด้วย แถวมันก็จะเซๆหน่อย เพราะว่า เราก็เซ
มองไกลๆนึกว่าผีมาเนี่ยใส่ชุดดำ
อะไรเป็นแม่มดไง
หมวกดำกางเกงดำ ผีอะไรนะที่มันใส่หน้ากากอะแล้วมันลอยได้อะ
เหี้ยอะไรเตรียม
เที่ยวไว้มีอาวุธด้วย
อาวุธอะไร
ที่มีหน้ากากหน้ากากสีขาว
ผีอะไรแบทแมนซุปเปอร์แมว
<laughs> ไม่ใช่ผีแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ
เพื่อชีวิตชาวนา
ย่าบอกว่า ถามว่าว่าข้านผมว่าว่าเมื่อย
ว่าว่าข้างว่ามันบ่ งาบ่มาของจังไดว่าข้าง
แต่ความเป็นจริงเขาว่าข้านเขาว่าเมื่อยกับแปลว่าข้าน
ว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วพักผ่อนวางสั่งจะว่าข้าง ว่ามันมีใจของงาของว่าข้าง
เดี๋ยวเวลาใส่ผู้อื่นไปเอาเขี้ยมไปเอาจานมาให้แน่เขี้ยมตักเขามาให้แน่เขี้ยมเอาน้ำมาให้แน่ ขี้มนู่นขี้มนี่ขี้มนั่งเขี้ยมไปล้างจานเขี้ยมไปเก็บผักอีตูเขี้ยมไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขี้ยมไปเก็บใบหอมเขี้ยมไปน้ำยาบอไปไปดูนู่นเขี้ยมหยิบ
แต่ว่าอีหยังนะคิว
เออ
หยังมาหยิบนู่นมาหยิบนี่มาหยิบนั่ง
เพิ่นบ่เอิ้นว่า ข้านเพิ่นเอิ้นว่าลาเพิ่นเอิ้นว่า เหนื่อย
ยาลา
เอาอันนี้คือว่าถมหนึ่ง
เอา
โอ้ยยังไม่เสร็จหรอจะเปลี่ยนข้างสักบ้าง เออข้างนี้ก็ถนัดหน่อย
เพียง
นะ
รู้สึกว่ามันมันจะ มันถมไปถึงไหนนู่นเลยเหรอ เพียงอันนี้มันถมแล้วนะเนี่ย
เยอะเกิน
หวานปุ๋ยแล้วด้วย เพียงพอแล้วมันถมแล้วน่ะ
มันขุ่นแล้วไม่ไหวแล้วจ้าเข้าบ้านก่อน
ใช่ บ้านเพียง
เข้าบ้านกันนะนี่คือบ้านของเรา นี่คือบ้านของเราค่ะทุกคน ทุกคนคะนี่คือบ้านของเรา มีอาหาร